แล้วพี่เซนไม่ช่วยกันเลยเหรอ พี่เซนช่วยทำอะไร อ๋อเก็บลูก มีโทรศัพท์ใช่ไหม พ่อคะ
โฟกัสไปเล่นกับอันนั้นดิ กับน้องขุดด้วยกันจะได้ใหญ่ๆ
หนูขุดตรงนี้ดีกว่า ขุดอ่ะ
อ๋อจะได้ช่วยกันขุด
หนูอยากขุดตรงนี้ นี่วิธีการขุด เจ็บ มีที่ตักปะ
พี่ปุ้มหันมา นิ่งนะแป๊บนึง
กัดน้ำทะเล
เย็น เย็นสบายน้ำใสมาก
น้ำใสไม่เคยใส่น้ำใสเลย
ใสมากใสมากเขาบอก
นี่มันน้ำทะเลตรงนี้เนี่ยว้าย
โอ้ย ทำไมอะเป็นหลุมเหรอ
ลึกขนาดไหนไม่รู้เนาะ ตรงนี้คงไม่เห็น ฮะ เห็นอะไรนะ โอ้ยมันใสมากเลยนะทิพย์
ใช่ ใสมากเลย
โอ้ น้องภูมิมาเดินน้ำทะเลกัน
เดินน้ำทะเลกัน
ไหน ว่ายน้ำเลยเขา เอาทรายมาเติมหรือเปล่าอ่ะ ฮะเขาทรายมาเติมหรือเปล่าอ่ะ
ฮะ ใคร
สมัยก่อน ว่าน้ำอย่างนี้ ไม่หรอกมั้ง
มีอะไรนะ
ทรายมาเติม
อ๋อจริงเหรอ
ไม่มั้ง เดี๋ยวดูก็รู้เนื้อทรายเป็นยังไง
ทำไมเปลือกหอยมันเยอะเนาะ
มันทรายอย่างนี้คงไม่ใช่ทรายมาเติมมั้ง
เออ ไม่ใช่หรอกทรายมันเป็นทรายทะเลเนี่ยเนาะ
ไม่ใช่เนาะไม่ใช่ทรายเติมหรอก อ๋อ
ฮะ
เฮ้ยกินได้มันตัวนี้
<laughs> น่ารักจัง
โอ้ยน้ำในสระมันหนาวมากนะ
เออ น้ำในสระหนาวกว่าเยอะนะเนี่ย ขนาดนี้ยังเย็นนี่เลย
อุ้ยเขาบอกว่าปูมันชอบอยู่ในแบบเนี้ยในวงล้ออย่างเงี้ยใช่ไหมวันนั้นที่เขาสาธิตการจับปูอ่ะ
อ๋ออยู่ในช่องนี่เหรอในโพรง อืม
แล้วก็เข้าไปในรูแล้วเราก็เคาะมันก็หนีออกมา
อ๋อ
นี่จริงป่ะนะ แม่ ที่เขารู้ค่ะ
โอ้ยสนุก
ว่ายน้ำว่ายน้ำว่ายน้ำเอาว่ายอย่างงี้ว่ายน้ำว่ายน้ำอย่างงี้เอาว่ายไม่ได้เอานั่งลงไปว่ายไป
ว่ายน้ำกันว่ายน้ำกัน
เอานั่งลงไปว่ายยังไงว่ายยังไงว่ายไม่ได้แล้วนั่งลงไปสิ อยากว่ายแป๊บนึงนะเอานั่งลงไปกัน แล้วว่ายลงไปเข้า
เออ นั่นไง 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 ลอยเลย ลอยเลย
น้ำทิพย์น้ำทิพย์ใส่ว่ายน้ำให้ทิพย์แล้วน้ำทะเลเข้าปาก
อ่ะ อ่ะมาถ่ายว่ายน้ำว่ายน้ำกัน มันก็จะเค็มๆหน่อยใช่ไหมล่ะ
น้ำว่ายน้ำว่ายน้ำ
อ่ะมาว่ายน้ำว่ายน้ำ
ว่ายน้ำว่ายน้ำ
นี่ โอ้โห สุดยอดเลย
ไปให้สบายใจ แต่ว่า ไม่ค่อยใจเพราะว่ามันเค็ม เค็มอร่อย มันเกลือหน้าทำไม
เพิ่มภูมิคุ้มกันลูก
ตรงนี้ต้องจะเอาเตี้ยๆหน่อย แล้วว่ายน้ำว่ายน้ำเอาว่ายน้ำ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 
ไว้เลยไว้เลย
เอาไปเลย
<laughs> ไปไหนอะ ไปไหนอะ
ถ่ายรูปกันก่อนชิม
ถ่ายรูปก่อนถ่ายรูปก่อน
เอามาชิมถ่ายรูปกัน
ถ่ายกับแม่ก่อนแล้ว
ถ่ายรูปกับแม่ก่อน
<laughs> เดี๋ยวแม่เดินตามแม่เดินตาม
ชิมถ่ายรูปกับแม่ก่อน
ถ่ายรูปภาพนิ่งภาพนิ่งอ่ะภาพนิ่ง
หนาว
นะภาพนิ่งนะนิ่งๆไว้นิ่งๆไว้
นำไปแล้วอ่ะเดินเลย
โอเคโอเคนิ่งไว้ลูก
ยาพุงยา มันเค็มตา
เต็มตา
อุ้ยแม่ดู ชิมเรือนสองมือ
<laughs> เดินสองมือโอเคเยี่ยม
นั่นแม่
<laughs> หงายท้อง
อ๋อเขามีไปดูปะการังที่สัตหีบค่ะก็เช่าเรือดู
อ๋อเหรอจริงเหรออ๋อ
นั่งไปกันมารอบ ประมาณชั่วโมง2 ชั่วโมงเองไปกลับไม่อันตรายดูปะการัง
อืม อ๋อนั่งในเรือ
นั่งเรือแล้วก็ดูแค่พื้นตื้นๆแล้วเราก็ส่องเข้าไป
ค่ะ อ๋อเหรอเห็นด้วยเหรอว้าวเยี่ยมเยี่ยม
เขาเหมาเรือ เดี๋ยวเพื่อนเดี๋ยวถามเพื่อนให้
ค่ะ
เพื่อนเพิ่งไปมาช่วงก่อนหน้านี้
อ๋อ ต้องหลังจากโควิดเนาะ
เราต้องหลังจาก
<laughs>
เนี่ยพอดีเห็นเด็กโตแล้วมันไม่กลัวน้ำแล้วไง
ใช่ใช่ สนุกสนุกค่ะ
สมัยก่อนคงไม่ได้นี่รู้สึกเริ่มมันเริ่มไม่กลัวทะเลเลย
อืม
หนาวอ่ะ
หนาวเย็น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 
เฮ้ยจิมของแม่ไปสายแล้วตอนนี้ อยากเข้าใจด้วยต้องลองตัว ติด
ไฟติดไฟ